สมาคมชาวนราธิวาสเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมมอบเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ผ่านผู้ว่านราธิวาสกระจายสู่ สิบสาม อำเภอ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมพระพิสัยสุนทรการศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่สอง นายวีรพัฒน์ บุญดริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทยและนายอำเภอในจังหวัดนราธิวาสครั้งที่ สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งในโอกาสนี้ทางสมาคมชาวนราธิวาสภายใต้การนำของนายกสมเกียรติบัณฑรเศรษฐ์ได้แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยได้มอบหมายให้คุณนัยนา ฤทธิภักดีและคุณไทยสิงห์พุทธิไพโรจน์กรรมการที่ปรึกษาของสมาคมเป็นผู้แทนในการส่งมอบเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท หนึ่งแสนสามหมื่น บาทถ้วน โดยนายวีรพัฒน์ บุญดริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปจัดสรรให้กับตัวแทนจากทั้ง สิบสาม อำเภอในจังหวัดอำเภอละ หนึ่งหมื่น บาท เงินช่วยเหลือดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดนราธิวาสอย่างเร่งด่วนในการนี้นายกสมาคมชาวนราธิวาสนายสมเกียรติบัณฑรเศรษฐ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าสมาคมชาวนราธิวาสมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากจากสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง เงินจำนวนนี้อาจจะไม่มาก แต่เราหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นได้และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้สมาคมชาวนราธิวาสยังคอ เมื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมหากสถานการณ์ยังคงรุนแรงติดรายละเอียดข่าวเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้